โรงเรียนวิถีพุทธ เยี่ยมยุทธกิจกรรม เลิศล้านด้านกีฬา สวยสะอาดตาภูมิทัศน์ คำขวัญที่สืบสานกันมากว่า 100 ปี ของบ้านรั้วเหลืองม่วงแห่งนี้ โรงเรียนวัดยางทอง รัตนประชานุกูล เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ของตำบลทุ่งหมอ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2465 จากการริเริ่มโดย ขุนดิษกร นายอำเภอสะเดา นายเลี่ยง สุวรรณศิลป์ ศึกษาธิการอำเภอสะเดา หมื่นทุ่งหมอไมตรี กำนันตำบลทุ่งหมอ พร้อมด้วยเจ้าอธิการทุ่มธรรมรังสี เจ้าอาวาสวัดยางทองในขณะนั้น เป็นผู้จัดตั้งขึ้น โรงเรียนวัดยางทอง รัตนประชานุกูล ตั้งอยู่เลขที่ 45/1 หมู่ที่ 2 ตำบลทุ่งหมอ อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา มีพื้นที่ทั้งหมด 5 ไร่ และมีพื้นที่ติดกับวัดยางทอง ปัจจุบัน พระครูบัณฑิตธรรมลังการ เจ้าคณะอำเภอสะเดาเป็นเจ้าอาวาส และยังเป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียน โรงเรียนวัดยางทอง รัตนประชานุกูล ทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้อัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า สวดมนต์ได้ ไหว้สวย สีประจำโรงเรียน คือ สีเหลืองม่วง โรงเรียนวัดยางทอง รัตนประชานุกูล บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการศศิสุดา แก้วเอียด โดยมีหลักการบริหารตามนโยบาย และจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ที่คาดหวังว่าผู้เรียนทุกช่วงวัยจะได้รับการพัฒนาในทุกมิติ เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ และมีความพร้อม ร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตลอดจนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมบริหารพัฒนาโรงเรียน โดยมีนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 170 คน นักเรียนคือหัวใจของการจัดการศึกษา โรงเรียนเป็นสถาบันการศึกษาในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคน เป็นสถานที่เสริมสร้างความรู้ ทัศนคติ พัฒนาปัญญา ทักษะชีวิตให้กับนักเรียน โรงเรียนจึงเป็นสถาบันที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าสถาบันครอบครัว โรงเรียนวัดยางทอง รัตนประชานุกูล ตระหนักเป็นอย่างยิ่งในการจัดสภาพแวดล้อม ด้านความปลอดภัยในโรงเรียน จัดอาคารเรียนให้อยู่ในสภาพเรียบร้อย ร่มรื่น ปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้านโอกาสและการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนวัดยางทองรัตนประชานุกูล จัดการศึกษาให้ผู้เรียนได้เข้าถึงโอกาส ความเสมอภาค และได้รับการพัฒนาจนจบการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานที่หลักสูตรสามารถตอบสนองความต้องการ ความถนัด ความสนใจของผู้เรียน และตอบสนองความต้องการของสังคม ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ ให้มีคุณลักษณะเป็นผู้ที่ชี้นำตนเองในการทำงานอย่างเป็นระบบ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ จัดการเรียนรู้ที่ท้าทายสำหรับผู้เรียน ในรูปแบบไม่เน้นตำราในการขับเคลื่อน แต่มีการบูรณาการเพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้ความรู้อย่างสร้างสรรค์ มีทักษะ ทัศนคติ ค่านิยม และบุคลิกภาพส่วนบุคคลที่ดี สามารถนำองค์ความรู้ที่มีอยู่มาบูรณาการเชิงสร้างสรรค์เพื่อสร้างผลงาน ผลผลิตหรือนวัตกรรมต่างๆขึ้นมาได้ อันเป็นฐานในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต มีกระบวนการดำเนินงานช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนชัดเจน พร้อมทั้งมีวิธีการและเครื่องมือที่มีมาตรฐาน มีคุณภาพ มีครูที่ปรึกษาเป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงาน โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ประกอบด้วย คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา ในการป้องกัน แก้ไขปัญหา และส่งเสริมผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ดังพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ที่ว่า การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน ได้แก่ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ และ 4. เป็นพลเมืองดี ผลผลิตจากการกล่อมเกลาปลูกฝัง คุณธรรมจริยธรรมให้กับผู้เรียน คือดอกไม้ช่องามของโรงเรียนวัดยางทอง รัตนประชานุกูล คำชื่นชม รางวัล หรือแม้กระทั่งบทสนทนาที่ว่า คุณยายของหนู คุณแม่ของหนู และพี่สาวของหนู ก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่ค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นหลักประกันถึงคุณภาพของโรงเรียนแห่งนี้